ค่ะ เรามาวัดที่สองต่อกันเลยนะคะ ที่วัดพระธาตุวาโยนะคะ นี่ถึงแล้ว นี่คือพระธาตุวาโย อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
เหมือนแม่เลยดูสิ
ค่ะ มาดูโบสถ์โบสถ์พญานาค สีเขียวกับสีทอง
อะไรเหมือนกัน
นะคะ แล้วเราจะเดินไปไหว้พระธาตุวาโยกันนะคะ คนเยอะอยู่นะ ดูจากปริมาณรถแล้ว มีตลาดด้วย
เจ็บตา
ย่อลง <laughs> จะได้เห็นชัดๆ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระนะคะ ก่อน ตรงนี้จะเป็นวิหารหลวงพ่อปลดหนี้นะคะ เราจะมาไหว้วิหารหลวงพ่อปลดหนี้ก่อน ไปค่ะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วก็มาต่อที่พระธาตุเลยนะคะ
รองเท้าก็ลูกไม่ร้อนหรอก
<laughs> ไม่ร้อนหรอก
ไม่ได้
โอ้ย
ดอกไม้ถวายพระด้านใน น่ารักจังเลยค่ะ อันนี้บรรยากาศด้านในพระธาตุนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไหว้พระธาตุกันนะคะ เราก็จะได้ผ่านแบบนี้ นี้จะเป็นบรรยากาศภายในพระธาตุวาโยนะคะ ที่เราเข้ามาด้านในแล้ว
จริงเหมือนแม่อ่ะ
ค่ะ มีบันไดขึ้นไปด้านบนด้วย
ด้วย
ใครที่มาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราก็สามารถแวะมากราบไหว้พระธาตุวาโย ได้เลยนะคะ มาร่วมทำบุญ กันเลยค่ะ สวยงามค่ะด้านใน บุญกฐิน บุญกฐิน อุ้ยต้นไม้ ไข่นกกระทา <laughs> วันนี้เราจะมาไหว้ศาล พ่อปู่พญานาคต่อนะคะ ที่วัดพระธาตุวาโยโหสาธุค่ะ อลังการ พ่อปู่ศรีสุโธหรือเปล่า ไม่แน่ใจต้องไปดูป้ายด้านในอีกทีหนึ่งนะคะ บริวารเพียบเลยดูสิ โอเคค่ะ น้องอยากรำพ่อ <laughs> โอเค เขาไม่เปิดเพลงแล้วอ่ะ <laughs> มีตลาดผักเยอะแยะเลย ยาย ยายชอบ
หมาเหงาด้วยค่ะ
อ๋อ องค์ท่านชื่อองค์ท้าวพญาชมพูนาคราชนะคะ โอเค ท่านดูสง่างามมากด้านใน เดี๋ยวเราไปไหว้ท่านกันค่ะ หนูขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะคะ สวยงามมาก องค์ท่านสวยงามแล้วก็สง่ามากนะคะ บริวารที่คนเอามาถวายท่านเยอะมากเลย นี่ดูบริวารที่เขาเอามาถวายสิ ท่านก็จะจะมีความศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากว่าขอเราได้นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นบริวาร ที่ เขาเอามาถวายท่านกัน โอ้ ดูสิ นี้เท้าพ่อปู่ ท้าวพญาชมพูนาคราชนะคะ นี่เหล่าลูกศิษย์ที่เขานำมาถวายโอ้ ไม่น้อยเลย โอ้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรวมรอบๆนะคะ นี่ก็มีคนมาทำบุญพอสมควร แล้วก็มีตลาดผักผลไม้ขายด้วยเยอะแยะเลย เดินไปดูตรงนู้นยัง ไปกินอะไรไหมคะ ปล่อยปลาก็มีนะ
ยี่สิบลายยี่สิบลูก ยี่สิบค่ะแม่เลือกได้เลยค่ะตะไคร้บ้านจ้ะใช่
นี่ล่ะ
อันนั้นสิบบาทค่ะ
สิบบาทจะติดเรื่องเลยพ่อจ่ายตังค่ะ
มาหนูใส่
<laughs> ไปแอบถ่ายคลิปแม่ค้าก่อน
ใครจะชิมปลาร้าเนาะ
เออถ่ายให้ชิมปลาร้าเนี่ยสุดยอด
อันนี้ทอนก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
โลโลขายเป็นโลโลเท่าไหร่
เป็นโลโลแปดสิบค่ะแม่ เดี๋ยวหนูตักชิ้นให้ดูนะคะ เนี่ยงามๆแบบนี้เลยแม่นี่ แบบนี้เลย
อ่า
ตัวสวยๆแบบนี้เลย
เอองั้นเอา
อ๋อ ปลาร้าเธอไปให้พี่เธอด้วยหรือเปล่าแปดสิบเองเอากี่โล
ใส่แกงใส่ตำ ได้
เอาสองเอาอย่างละโลสองโล
เอาเป็นสองถุง
เออถุงละโลเออ
อ่า <laughs>
ของเราจะบวยปาก
เออแมนอยู่
นี่แล้วก็มากราบหลวงพ่อใหญ่ประทานพรต่อเลยนะคะ ไทยท่านองค์ใหญ่มาก ไหว้พระธาตุวาโย หลวงพ่อทันใจแล้วก็ เฮ้ย หลวงพ่อปลดหนี้ไม่ใช่หลวงพ่อทันใจ มั่ว แล้วก็พญานาคเสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้ต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเลยขึ้นไปไหว้พระด้านบนกันนะคะ
ข้างล่างจ๋าใช่ไหม
โอ้ยยกยืนดีๆบอกเขายืน บอกกันยังไงยืน
แม่ไปก่อนแล้วเนาะ
เออไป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 
นี่ไง ไม่ร้อนนี่พ่อ
ไม่ร้อนหรอก
พื้นไม่ร้อนอ่ะ
อากาศเย็นขนาดนี้
<laughs> แดดเปรี้ยงเลยนะ
โอ้โห ดู อากาศนี่เย็นเลยจะร้อนได้ไง
ไหวไหมเนี่ย
เออ ใช่แต่กระเบื้องไม่ร้อนไหวไหมคะ
ใครครับ
ไหวเนาะ ว้าวต้องซูมลง โอเค
ลงไงพ่อบอกให้ลงไงลงข้าว
หลวงพ่อองค์ใหญ่มากค่ะ
อ๋อ เนี่ยเราก็แบบลูก เดี๋ยวพ่อจะช่วยครับ
อ่าจุดธูปเทียน ไหว้พระบูชาพระกัน
แล้วก็
นี่ไงเติมเถอะ
อุ้ยตรงนู้นน่าจะเป็น พระเจ้าตากสินไหมอ่ะ
เติมไม่ได้กี่ตัว
ด้านหลังมองไม่เห็นเลย
โอเคเลย โอเคโอเคเลยครับ
แม่เลยแม่คะ
ค่ะ
เติมมันตะเกียงเลย
อ่าเติมน้ำมันตะเกียงได้เลยค่ะ
เปิดเลยลูกเปิดหยอดเลย ไม่ต้องเทเทไฟเลยลูกค่อยหยอดลูก
อ่าขอให้ชีวิตหนูมีความราบรื่นเหมือนน้ำมันตะเกียงเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะ
อ่ะเติมอีกทีมานี่นะ
เติมเชื้อไฟ หลวงพ่อใหญ่ วันนี้บริเวณโดยร อบของวัดนะคะ ที่จะเป็นฝั่งของพระองค์ใหญ่ ที่เราเรียกว่าที่แถวนี้เรียกว่า นี่ค่ะ หลวงพ่อใหญ่ ประธานพรนะคะ ด้านนี้ ที่เมื่อสักครู่นี้เราขึ้นไปไหว้กัน นี่ค่ะ ท่านองค์ใหญ่มากค่ะ ต้นไม้สวย ด้านนู้นก็มีนะคะ สามารถเดินไปชมต่อได้อีก แต่เราจะกลับแล้วจะไปวัดอื่นต่อค่ะ